เอาละผมเอาแก้วก่อน มาเลยครับ เออมาถ่ายวิดีโอไว้โชว์เขาหน่อยก็ได้หน่อย ถ่ายว่าเอาถ่ายเข้ามามาพัน ไม่เข้าแล้วปลาซีไม่เข้าเท่าไหร่แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
จุ่มจุ่มคันหน่อยนะ
ไปแล้วไปแล้วเข้าใต้ท้องเรือแล้ว
นี่ลบก็หน่อยลบก็หน่อยให้เข้ามานี่
ไปแล้ว
ออกออกแล้วไหม ไปคนไหมครับของน้ำ เดินเดินไปเลยไม่ไม่ไม่
โอ้โห
งัดกลับงัดกลับงัดกลับ
โอ้ยยังใหญ่ยังใหญ่ยังใหญ่
เห็นยังกล้องเห็นยังอ่ะ
ยังยังเห็นอยู่ในน้ำ
เห็นดิครับขึ้นมาก่อนปลาขึ้นก่อน
อยู่ในน้ำแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวทั้งคนทั้งปลาดิโอ้โหตาย
อัดวิดีโอไว้
เอาทั้งคนทั้งปลาดิ
โอ้ย
จับหางเลยก็ได้
ฮะ
จับหาง ดูไว้เลย
อืม
อย่าให้โดนขานะอย่าเข้าไก่ขามากเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นปะ
เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวผม ผามนี่จะอัดไว้ป่ะเนี่ยตีกูป่ะเนี่ย
เห็นนะ
เห็นหมู
โชว์โชว์ให้มันใกล้ๆขาหน่อย
โอ้โหหมูวางที่ขาเลย วางที่ขาโชว์เลย โอ้ย ย่ำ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 
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเตะกาแฟกาแฟ
อ๋อเดี๋ยวแก้วกาแฟ กาแฟหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบพื้นไว้นั่นจะกระดก ที่ผมกินแก้วที่มี
โอ้โห
มีช้อนอยู่นะ
โอ้ย
อ่าแล้วไปวาง
นี่มือ
เอาไป
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่มากเลย
ไอ้นี่มันไปนี่ได้ไงวะ
นี่ขวดสองลิตร
ดูที่เธอ มันใหญ่กว่าขาฉันอีก โอ้ย ใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครีมเปิดก่อน
เอา อันนี้ก็แก็บไร้สัน เฮียประมาณ
ครีมอยู่ไหนครีมอยู่นี่ป่ะ
อยู่
โอ้
ที่เรา
แมงดาไม่ตายเลย ไอ้โฉม อืม
มันดิกินที่ผม
ใหญ่จริงๆ
โลโลครีมไปป่ะ
จะวาง
ขี้เหรอที่อยู่แถวนี้อ่ะ ปลาทับอ่ะ
ปลาหมึกไอ้เน่าไปไง ปลาก่อน
นี่ไง
โหมันตัวใหญ่อะหมก
ตาย
ไปชมเลย เปลี่ยนเหยื่อได้แล้วมั้งตัวนั้นอ่ะเหยื่อตายไปหาน้ำมันตอนเกี่ยว กูแลมันก็ดีจังนี่มา
ไหน
คันนู้น